มีข่าวเรื่องพระเหยียบคัมภีร์อัลกุรอาน ชาวพุทธที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแอนอกออกมาด่าแทนอิสลามทันที ด้วยคิดว่าตนเองนี่เป็นคนใจกว้าง เป็นคนใจดี แต่ความจริงคือไร้ปัญญา เป็นเหมือนดิฉันเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ ยังไงก็แล้วแต่ ดิฉันขอแสดงความเห็นในมุมมองอีกมุมหนึ่งนะคะ คนเราเนี่ย โดยเฉพาะชาวพุทธเนี่ย อยู่ดีๆ จะลุกขึ้นมาด่าว่าใครเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย เช่นเดียวกับพระชาญชัย พระอาจารย์ชาญชัยเนี่ย อยู่ๆท่านจะลุกขึ้นมาเหยียบคัมภีร์ศาสนาหรือเปล่า หากไม่มีที่มาที่ไป พระที่เป็นข่าวอยู่ในเวลานี้ท่านเกิดที่จังหวัดนราธิวาส ได้รับผลกระทบร้ายแรงจากมุสลิมและคัมภีร์อัลกุรอานมาตั้งแต่เด็ก สิ่งที่ท่านแสดงออกและพูดนั้น แทนที่สังคมจะสืบหาที่มาที่ไปของเหตุ กลับทำตัวเป็นพระเอกนางเอกสมองนิ่มกันหมด ทำไมไม่นำเนื้อหาในคัมภีร์ออกมาอธิบายแก่คนทั้งประเทศ ว่าเป็นเช่นนั้นจริงไหม ทำไมคนถึงรังเกียจ ถึงแม้คนพุทธจะรังเกียจแค่ไหน แต่ชาวพุทธไม่เคยไปฆ่าแกง หรือเบียดเบียนผู้ใด เพราะชาวพุทธไม่ได้ปลูกฝังความรุนแรง ตรงกันข้ามกลับปลูกฝังการให้อภัยและใช้ปัญญาพิจารณา พระอาจารย์ชาญชัยจึงทำได้แต่บ่นกับตัวเองและทางออนไลน์เท่านั้น หาได้มีการไปทำร้ายใครไม่ แต่ทว่าการเหยียบคัมภีร์อัลกุรอานโชว์ทางออนไลน์กลายเป็นความผิดขั้นร้ายแรง ทั้งที่คำสอนต่างๆล้วนเป็นนามธรรม ใครเชื่อไม่เชื่อก็ได้ทั้งนั้น ไม่ได้ไปหมิ่นตัวบุคคลใดๆ ตรงข้ามกับคนศาสนาอิสลามที่ฆ่าชาวพุทธเยี่ยงผักปลา ดิฉันหมายถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ บุกฆ่าพระ ฟันที่คอ ราดน้ำมันเผาทั้งเป็น พฤติการเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานป่าเถื่อน โหดร้ายกระหายเลือด ชัยโยโห่ร้องดีใจ เมื่อได้ฆ่า โดยเฉพาะเวลาฆ่าพระสงฆ์ก็จะมีความสุขใจ หัวเราะด้วยความสนุก คำสอนประเภทไหนกันที่สร้างสรรค์คนแบบนี้ขึ้นมาบนโลก นี่ต่างหากคือเรื่องที่สังคมต้องสืบหาความจริง ไม่ใช่ไปรุมด่าพระที่แสดงออกตามเสรีภาพตนเอง เพราะศาสนาเป็นเพียงศรัทธาเป็นเรื่องนามธรรม คำสอนก็เป็นนามธรรม ดูมุสลิมที่ฆ่าคนพุทธ ถ้าจะมีคนแย้งว่ามุสลิมตายมากกว่า ก็เพราะมุสลิมที่โดนฆ่านั้นเป็นมุสลิมที่มีจิตสำนึกรักชาติ กลุ่มเคร่งเหล่านี้จึงทนไม่ได้ มุสลิมเหล่านี้ที่โดที่ฆ่าคนตายเนี่ยโดนจับได้เนี่ย ชุมชนมุสลิมยังมาประท้วงก่อความวุ่นวาย หาทางช่วยเหลือโจรมุสลิมด้วยกัน ขนาดโจรฆ่าคนถูกยิงตาย มุสลิมยังแห่ศพเป็นฮีโร่ แม้ระดับผู้นำศาสนาและนักการเมืองมุสลิมก็เชียร์ให้ท้าย ทำไมไม่ออกมาตำหนิว่าคำสอนอิสลาม ถูกโจรและแนวร่วมโจรเหล่านี้บิดเบือน จากศาสนาแห่งสันติมีพหุวัฒนธรรมมาเป็นศาสนาแห่งความรุนแรง ฆ่าฟันใครที่ไม่เห็นด้วย เห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ขอแต่อภิสิทธิ์ แสดงว่าคำสอนของอิสลามเป็นภัยต่อสามสถาบันและสังคมไทยจริงใช่ไหม เพราะนี่คือสาเหตุจริงที่ทำให้สังคมไทยพุทธกลัวและหวาดระแวง ผลคือเกิดการต่อต้านคำสอนที่รุนแรงเอาเปรียบของมุสลิม ถ้าคำสอนดีไม่ทำร้ายสังคมก็ต่างคนต่างอยู่ เหมือนเพื่อน ร่วมมือกันได้ด้วยใครจะไปต่อต้านคัดค้าน นิสัยใจคอโหดเหี้ยมเหล่านี้ หากไม่ได้รับการถ่ายทอดจากคัมภีร์นักรบดังกล่าว โลกจะมีมุสลิมหัวรุนแรงมาจากไหนล่ะ ใช้สมองคิดสิคะท่านที่โลกสวยทั้งหลาย ถ้าท่านจะบอกว่าพระชาญชัยท่านบิดเบือนคำสอน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจากโจรใต้ที่ฆ่าคนพุทธเหมือนผักปลา ได้รับอิทธิพลมาจากคำสอนไหน ถ้าไม่ใช่คัมภีร์อัลกุรอาน แล้วถ้าเกิดว่าคัมภีร์อัลกุรอานของท่านบอกว่าเป็นศาสนาแห่งสันติ ก็แสดงว่าไอ้โจรมุสลิมโหดร้ายพวกนี้มันบิดเบือน ทำไมไม่จัดการโจรมุสลิมที่บิดเบือนคำสอนล่ะ สังคมไทยจะได้อยู่สงบสุข ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาได้บนเหตุผลวิชาการ หรือความถูกผิด ไม่ใช่รัฐศาสนาที่จะเอามาปิดปากบังคับตามกฎหมายชาลีอะห์ หรือความเชื่อตน พรรคการเมืองบางพรรคพยายามเหลือเกินที่จะปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นรัฐศาสนาอิสลาม หาเหตุหาช่องอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งเรื่องนี้ว่าหากมีกฎหมายหมิ่นศาสนา สังคมก็จะอยู่สงบสุข สังคมอยู่สงบสุขมาหลายร้อยปีจนกระทั่งมีมุสลิมหัวรุนแรงเข้ามาอยู่ในสังคมไทยนี่แหละค่ะ ความวุ่นวายจึงเกิดขึ้น รัฐบาลต้องยุติการสนับสนุนศาสนาแห่งความรุนแรง และนำพระพุทธศาสนาออกมาชี้นำสังคม อย่าแก้ปัญหาด้วยความมักง่ายและขี้เกียจ เพราะนี่คือมะเร็งร้ายของสังคม สื่อก็ตีข่าวมากมายว่ามุสลิมในไทยเคลื่อนไหวไม่พอใจกรณีพระโพสต์คลิปเหยียบอัลกุรอาน บิดเบือนคำสอนอิสลามหวั่นจุดชนวนขัดแย้ง ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นตั้งแต่อิสลามเริ่มเรียกร้องแยกตัวออกจากสังคมไทยมาหลายสิบปีแล้ว ไม่ได้เพิ่งเกิดตอนที่มีพระเหยียบคัมภีร์อัลกุรอาน มีต่อท้ายได้ว่าทั้งประเทศไทยและทั่วโลก ทั่วโลกมาเกี่ยวอะไรกันคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศไทย หรือว่าพวกคุณต้องการแยกอิสลามออกจากประเทศไทย ประเทศไทยคือประเทศไทย อิสลามคือศาสนา คุณจะบอกว่าคนที่นับถือศาสนาอิสลามทั่วโลกเขาเขาโกรธเหรอฮะ เขาโกรธที่คนไทยเหยียบอัลกุรอาน นี่เป็นเรื่องระหว่างคนในประเทศไทยไม่ใช่เรื่องประชาชาติมุสลิมโลก ถ้าท่านคิดว่ามุสลิมโลกไม่พอใจ นั่นแสดงว่า อิสลามพวกคุณอิสลามไม่คิดว่าตนเองเป็นประชาชาติของไทย แต่เป็นประชาชาติของมุสลิม ถูกต้องหรือไม่ ด้านนายมูฮัมหมัดลุสดี เชคฮารุน รองโฆษกพรรคประชาชาติกล่าวถึงกรณีดังกล่าวข้างต้นว่า สำคัญคือกฎหมายไทยไม่ครอบคลุมความผิดเหล่านี้ จึงทำให้กลุ่มคนสุดโต่งใส่ร้ายโจมตีศาสนาอยู่บ่อยครั้ง พุทธศาสนิกชนไม่มีสุดโต่ง ถ้าพวกเราสุดโต่งพวกคุณตายไปหมดแล้วล่ะค่ะ อย่าใช้คำว่าพุทธสุดโต่งในประเทศไทย ประเด็นนี้ผิด กฎหมายไทยครอบคลุมตามฐานะอยู่แล้ว เพราะไทยไม่ใช่รัฐศาสนาที่จะต้องใช้มาตรการเคร่งครัดเรื่องศรัทธา อย่าลืมว่าพื้นฐานวัฒนธรรมไทยมีเสรีภาพตามหลักพระพุทธศาสนาตั้งแต่อดีต อิสลามเองเป็นผู้อพยพเข้ามาอยู่ในดินแดนแห่งนี้ภายหลัง การเคร่งครัดในศาสนาอิสลามก็เพิ่งมีไม่นาน แล้วนำมาสร้างเงื่อนไขบังคับให้สังคมส่วนรวมต้องยอมรับ รัฐบาลต้องถอยออกมาจากการถูกครอบงำด้วยหลักการทางศาสนาเพราะเป็นเรื่องส่วนบุคคล ไม่ใช่หน้าที่สังคมส่วนรวมต้องมา ต้องมารับทราบปัญหาเหล่านี้นะคะ ดิฉันขอฝากไปถึงภาคการเมืองที่กระหายการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเป็นรัฐศาสนามากๆ ท่านควรจะพิจารณาตนเองถึงสังคมรากฐานของแผ่นดินไทย ว่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไร รากฐานของสังคมไทยคือพระพุทธศาสนา ความเอื้ออาทรสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยอย่างไร้ขอบเขตแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากรากฐานคำสอนพระพุทธศาสนา
เพราะประเทศไทยมีศาสนาพุทธเป็นสังคมส่วนรวมของแผ่นดิน เพราะประเทศไทยมีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พวกท่านมุสลิมหรือศาสนาต่างศาสนาต่างๆ ถึงสามารถมาใช้ชีวิตปฏิบัติศาสนกิจในแผ่นดินนี้ได้อย่างเสรี แต่มาวันนี้ท่านต้องการจะเปลี่ยนแปลงประเทศที่มีความเสรีไปเป็นประเทศที่มีความเคร่งครัดตามหลักศาสนาของท่าน คิดให้ดีนะคะ นี่คือความอกตัญญูต่อแผ่นดินเกิดนะคะ
หากท่านต้องการจะใช้กฎหมายชาลีอะห์มาบังคับใช้ในประเทศไทย ท่านควรจะไปหาดินแดนแห่งใหม่อยู่ อย่ามาคิดเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปเป็นรัฐศาสนาอีกเลย ต้องการแบบไหนท่านไปสร้างเองได้เลย แต่ไม่ใช่บนผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้ เพราะประเทศไทยเป็นประเทศแห่งเสรีภาพที่บริบูรณ์มากที่สุดในโลกแห่งหนึ่งก็ว่าได้ แต่คนกลุ่มน้อยกลุ่มนี้มีความพยายามอย่างมากจะลิดรอนสิทธิเสรีภาพคนไทยต่างๆนานา แม้แต่การพยายามเสนอกฎหมายหมิ่นศาสนาที่เป็นนามธรรมมาทำลายกระบวนการของสังคมไทย ดิฉันฝากไว้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ